สวัสดีจ้า พามาเบิ่งต้นบักพริก กำลังเฮ็ดโรงผักใหม่ กำลังจะประกอบอุปกรณ์ พรวนดินเรียบร้อย รอแค่โรงผักมา ผลงานของข้อยจะปลูกมะเขือลายกะกะหล่ำดาว ตอนนี้ต้นกล้าก็โตแล้ว ต้นมะเขือลาย ต้นกะหล่ำดาว หวังว่าจะเป็นผลสำเร็จ พริกก็สวยงาม เป็นตาออนซอนแฮงพี่น้องเอ้ย กีกันอยู่ เลยต้องเฮ็ดโรงผักเพิ่ม ต้นมะเขือลายกำลังออกดอกจ้ะ เห็นผลผลิตอยู่จ้ะ นี่ต้นบักพริกไทยกำลังมีลูก ถ้าโรงผักปลูกสำเร็จแล้วก็จะเอาไปเข้าโรงผัก บักเขือเทศเห็นผลแล้วจ้า หน่วยบักใหญ่ เป็นตาออนซอน ดอกกำลังออกจ้ะ ผลผลิตจะได้กินแล้ว รอโรงผักเสร็จเรียบร้อยจะอัปเดตให้ดูใหม่นะคะ